สวัสดีค่ะเด็กนักเรียนอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันเปิดเรียนเป็นวันแรกของภาคเรียนที่สองนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะสบายดีกันไหมเอ่ยสบายดีกันทุกคนเลยนะคะค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าครูทรายจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกับครูทรายเช่นเคยในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูทรายจะพาเด็กๆนะคะมาทบทวนนะคะการเขียนจำนวนนับเป็นตัวเลขไทยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเดี๋ยวครูทรายมีเกมมาให้เด็กๆนะคะฝึกพัฒนากระตุ้นสมองกันก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ด้วยเกมปริศนาคำทายค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูปริศนาข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆด้วยคำถามนี้เลยนะคะเด็กๆตั้งใจฟังดีๆค่ะ ครูทรายจะถามเด็กๆว่านี่คือผักอะไรเอ่ย ให้เด็กๆทายชื่อผักนะคะดูจากรูปนะคะอ้าวรูปแรกเป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปเห็ดใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะแล้วรูปที่สองล่ะคะเป็นรูปอะไร รูปหูถูกต้องค่ะ แล้วรูปที่สามล่ะคะเป็นรูปอะไร รูปหนู เอ๊ะถ้าเรานำมารวมกันเราจะได้คำว่าอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะก็คือคำว่าอะไรคะเด็กๆเห็ดรวมกับหูและก็รวมกับหนูก็จะกลายเป็นคำว่า เห็ดหูหนูเก่งมากเลยค่ะเอ๊ะเห็ดหูหนูหน้าตาเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะนี่คือหน้าตาของเห็ดหูหนูนะคะซึ่งจะมีเป็นสีดำน้ำตาลนั่นเองนะคะจะออกสีดำๆหรือว่าสีน้ำตาลนะคะซึ่ง จะขึ้นอยู่ตามขอนไม้นั่นเองค่ะ ค่ะแล้วเรามาต่อด้วยปริศนาข้อที่สองกันเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังคำถามดีๆนะคะ นี่คือผักอะไรเอ่ยดูจากรูปเหมือนเดิมค่ะเด็กๆรูปที่หนึ่งคือรูปอะไรคะ หัวถูกต้องค่ะแล้วคำที่สองค่ะเด็กๆอ่านว่าอะไรนะคะ สระไอไม้มลายชอช้าง อ่านว่าชอไอ ชัยเอ มีหัวแล้วมีคำว่าชัยแล้ว เอ๊แล้วรูปที่สามเป็นรูปอะไรคะ รูปเท้า เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ ถ้าเรานำมารวมกันจะกลายเป็นคำว่าอะไรนะคะเด็กๆ หัว ชัย อะไรคะ หัวไชเท้า ถูกต้องแล้วค่ะ เขียนแบบนี้นะคะ หัวไชเท้า หัวไชเท้านะคะ อ่า ทีนี้หน้าตาเป็นอย่างไร เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหัวปักกาดก็ได้นะคะ เอ๊ะ มีใครทายถูกบ้างไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ และปริศนาข้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ปริศนาข้อที่สามค่ะ ด้วยคำถามนี้เลยค่ะเด็กๆ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ นี่คือผลไม้อะไรเอ่ย จากรูปค่ะ รูปแรกคือรูปอะไรคะเด็กๆ รูปลิ้น เก่งมากเลยค่ะ แล้วคำที่สองล่ะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ จอจาน สระอี ไม้เอก จออีจี ไม้เอก จี เรามารวมคำกันค่ะเด็กๆ จะได้เป็นผลไม้อะไรเอ่ย ลิ้น อะไรคะเด็กๆ ลิ้นจี่ เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ คำว่าลิ้นจี่เขียนแบบนี้นะคะ คำว่าลิ้นรวมกับคำว่าจี่ก็จะกลายเป็นชื่อผลไม้นั่นเองนะคะ ลิ้นจี่ หน้าตาเป็นอย่างไร เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลิ้นจี่จะเป็นผลไม้ที่มีรสหวานนะคะเด็กๆ ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆ คนไหนทายได้บ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทายปริศนากันไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนการนับจำนวน ศูนย์ถึงสิบ กันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆ ลืมกันหรือยังคะ นั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนการนับพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับเริ่มจากเลขศูนย์กันนะคะเด็กๆ โดยเราจะนับจำนวนเป็นตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว นับไปพร้อมๆกับครูทรายเลยนะคะ ศูนย์อาราบิก ศูนย์ไทย ส อู น ศูนย์ หนึ่งอาราบิก หนึ่งไทย หอ น อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง สองอาราบิก สองไทย ส อ งอ สอง สามอาราบิก สามไทย สอ อามอ สาม สี่อาราบิก สี่ไทย สอ อี สี ไม้เอก สี่ ห้าอาราบิก ห้าไทย หอ อา หา ไม้โท ห้า หกอาราบิก หกไทย หอ โอกอ หก เจ็ดอาราบิก เจ็ดไทย จอ เอ ดอ เจ็ด แปดอาราบิก แปดไทย ปอ แอ ดอ แปด เก้าอาราบิก เก้าไทย กอเอาเกา ไม้โท เก้า สิบอาราบิก สิบมีหนึ่งกับศูนย์ สิบเลขไทย สอ อิ บอ สิบ ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนการนับ ศูนย์ถึงสิบ ตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ที่เด็กๆสามารถจดจำตัวเลขศูนย์ถึงสิบอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือได้เก่งมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานเสริมการเรียนรู้ของวันนี้กันเลยนะคะ ค่ะ ใบงานเสริมการเรียนรู้ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ เด็กๆก็คือใบงานวิชาคณิตศาสตร์วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใบงานตัวนี้เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ คำสั่งนะคะ ครูทรายจะให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขไทยให้ตรงกับตัวเลขอินดูอาราบิกที่ครูทรายกำหนดให้นะคะ เรามาเริ่มด้วยตัวแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นแถวนะคะ เด็กๆ แถวแนวตั้งนะคะ ซึ่งเราจะทำทางด้านฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะ เด็กๆ เริ่มจากตัวเลขแรกกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นเป็นเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เจ็ดอาราบิกนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเขียนเป็นตัวเลขไทยให้ครูทรายดูหน่อยค่ะ เขียนได้อย่างไรคะ เขียนเลยค่ะ เขียนเสร็จแล้วเหมือนครูทรายไหมเอ่ย แบบนี้ใช่ไหมคะ เจ็ดไทย เก่งมากเลยค่ะ แล้วต่อไปค่ะเด็กๆ ตัวที่สองคือตัวเลขอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ห้าอาราบิกนะคะ แล้วเด็กๆเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ แบบนี้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เลขห้าไทยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวที่สามคือตัวเลขอะไรคะ สองอาราบิก เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เลขสองไทย เอ เหมือนครูทรายไหมเอ่ย แบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เลขสองไทย ต่อไปค่ะ ตัวที่สี่ค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ เลขสิบอาราบิก เก่งมากเลยค่ะ เอ เขียนอย่างไรคะเด็กๆ เขียนเป็นตัวเลขไทยเหมือนครูทรายไหมเอ่ย แบบนี้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เลขสิบไทย ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายของแถวแรกค่ะ คือเลขอะไรคะ เลขสามอาราบิกค่ะ เก่งมากเลย แล้วเราเขียนเลขสามอาราบิกได้แบบไหนคะเด็กๆ เขียนเลยค่ะ เหมือนครูทรายไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ สาม เลขไทย ต่อไปเรามาต่อด้วยแถวที่สองกันเลยค่ะเด็กๆ ก็คือ เลขอะไรคะ เลขหกอาราบิก เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเขียนเป็นเลขหกไทยค่ะ เหมือนครูทรายไหมเอ่ย แบบนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เลขหกไทย ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือเลขอะไรคะ เลขแปดอาราบิก เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เขียนเหมือนครูทรายไหมเอ่ย นี่เลยค่ะ เลขแปดไทย ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือเลขอะไรคะ เลขเก้าอาราบิก เก่งมากเลยค่ะ แล้วเราเขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบไหนคะเด็กๆ เลขเก้าไทย แบบนี้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตัวต่อไป เอ๊ะ เลขอะไรคะ เลขหนึ่งอาราบิก ยากไหมเอ่ย ถ้าไปเขียนเป็นตัวเลขไทยยากไหมคะ อ่ะ เด็กๆเขียนเลยค่ะ เลขหนึ่งไทย แบบนี้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เหลือตัวสุดท้ายแล้วค่ะ คือเลขอะไรคะ เลขสี่อาราบิก เอ๊ะ เขียนเป็นเลขไทยได้แบบไหนคะ เขียนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ แบบนี้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ มีใครสามารถเขียนได้ถูกต้อง และเหมือนครูทรายบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดของครูทรายยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดเทอม เปิดเรียนเป็นวันแรก ครูทรายก็เลยให้เด็กๆมาทบทวนจำนวนศูนย์ถึงสิบกันก่อนนะคะ ค่ะ เด็กๆสามารถเขียนได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ครูทรายต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ